น้ำตาของควายเฒ่า ในฤดูร้อนปีหนึ่งที่หมู่บ้านหนองแสง เด็กชายน้อยนาม ด้วง อายุเพียงเจ็ดขวบ ได้พบกับลูกควายตัวเล็กสีเทาดำที่เพิ่งเกิดได้ไม่นาน ตาของด้วงซื้อมันมาในราคาสามร้อยบาทจากตลาดนัด นี่จะเป็นเพื่อนและกำลังสำคัญของเรา ตากล่าวขณะมัดเชือกสีแดงที่คอควายน้อย ด้วงตั้งชื่อมันว่า ดวงตามชื่อดาวดวงแรกที่เขาเห็นในคืนที่มันเกิด ทุกเช้าเด็กชายจะตื่นแต่ไรมากวาดลานแล้วเก็บหญ้าสดให้ดวงกิน บ่ายวันหยุดทั้งสองจะลงเล่นโคลนที่ริมหนองน้ำ ดวงเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังเสียงผิวปากเฉพาะของด้วง เมื่อเวลาผ่านไป ควายน้อยตัวนั้นเติบโตขึ้นมีเขางอนสวยและร่างกายกำยำล่ำสัน แต่ใจยังอ่อนโยนเหมือนวันแรกที่พบกัน เมื่อด้วงอายุ สิบสอง ปี ดวงกลายเป็นกำลังหลักของครอบครัว มันสามารถไถนาได้วันละสามไร่โดยไม่แสดงความเหน็ดเหนื่อย ในฤดูเก็บเกี่ยว ดวงจะลากเกวียนขนข้าวเปลือกเป็นพันกระสอบ ตอนกลางคืนมันนอนเฝ้าบ้านโดยไม่ยอมให้ใครแปลกหน้าเข้ามาใกล้ มีครั้งหนึ่งที่ด้วงป่วยหนัก ดวงแสดงอาการกระสับกระส่ายจนยอมไม่กินยา มันเดินวนไปมารอบบ้านราวกับรู้ว่ามีอะไรผิดปกติ จนกระทั่งวันหนึ่งที่หมอหมู่บ้านมาทำพิธีขับผี ดวงจึงยอมกินอาหารอีกครั้ง เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่ควาย แต่เป็นสมาชิกครอบครัว เมื่อด้วงจบชั้นมัธยมและต้องไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ เขารู้สึกใจหายเมื่อต้องจากดวง ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะเพื่อน เขากระซิบข้างหูดวงก่อนขึ้นรถสองแถว ดวงส่งเสียงร้องยาวเหมือนตอบรับ ในเมือง ด้วงได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เขาเริ่มเขียนจดหมายกลับบ้านแนะนำให้พ่อแม่ใช้รถไถแทนแรงงานสัตว์ จดหมายฉบับหนึ่งเขียนว่าเมื่อไหร่ที่ดวงแก่เกินไป ก็ขายมันไปเถอะครับ แต่พ่อของด้วงเก็บจดหมายนี้ไว้ไม่ให้แม่เห็น เพราะรู้ว่าแม่ผูกพันกับดวงเหมือนลูกคนที่สอง สิบปีผ่านไป ดวงอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งถือว่าอายุยืนมากสำหรับควายทำงาน เขาของมันเริ่มแตกปลาย เท้าทั้งสี่เริ่มมีปัญหาเรื่องข้อต่อ แต่ทุกเช้ามันยังยืนรออยู่ที่เดิมเพื่อไถนา แม้ว่าจะทำได้เพียงวันละครึ่งไร่ก็ตาม แม่ของด้วงซึ่งตอนนี้เป็นยายคำแล้วจะเป็นคนดูแลดวงอย่างดี เธอตำข้าวโพดผสมน้ำตาลให้มันกินเป็นประจำ กินแล้วจะได้แข็งแรงนะดวง ยายพูดขณะลูบหลังมันเบาๆ บางคืนที่คิดถึงลูกชาย ยายจะมานั่งคุยกับดวงใต้ต้นมะขาม ดวงตอบด้วยการเอาหัวมาแนบไหล่ยายเสมอ เมื่อด้วงกลับมาบ้านพร้อมภรรยาและลูกชายตัวเล็กตัวเล็ก เขาเห็นสภาพของดวงที่อ่อนแอลงมาก พ่อครับ ผมจะซื้อรถไถมือสองมาครับ เขาบอกพ่อด้วยความตั้งใจ แล้วเราจะปล่อยดวงไปอยู่ที่ไหนล่ะ ทาถาม ค่ำคืนนั้นครอบครัวมีการพูดคุยกันอย่างจริงจัง ด้วงเสนอให้ขายดวงไปยังฟาร์มแห่งหนึ่งในจังหวัดใกล้เคียง อย่างน้อยมันก็จะได้ไม่ต้องทำงานหนัก เขาพยายามโน้มน้าว ในขณะที่ยายคำนั่งนิ่งด้วยใบหน้าเปื้อนน้ำตา รุ่งเช้าวันที่รถจะมารับดวง ยายคำใช้เวลาทั้งเช้าแปรงขนและตกแต่งดวงด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ เธอใส่ยาสมุนไพรที่เท้าทั้งสี่ของมัน นี่คือของขวัญจากแม่นะ ยายกระซิบ เมื่อคนซื้อมาถึง ดวงดึงเชือกอย่างแรง มันมองตายายคำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม มันเดินวนรอบบ้านสามรอบก่อนจะถูกดึงขึ้นรถบรรทุก ขณะรถเคลื่อนออก ดวงส่งเสียงร้องที่ทำให้ชาวบ้านหลายคนหันมามองด้วยความสะเทือนใจ ระหว่างทางไปฟาร์มใหม่ ดวงแสดงอาการไม่ยอมรับอาหารหรือน้ำเลย มันยืนนิ่งตลอดการเดินทางสี่ชั่วโมง เมื่อถึงฟาร์ม มันปฏิเสธที่จะลงจากรถ จนเจ้าของฟาร์มต้องใช้รอกช่วย คืนนั้นดวงทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันใช้เขางัดประตูคอกแล้วเดินออกไปในความมืด โดยทิ้งรอยเท้าไว้ในโคลน เจ้าของฟาร์มตามรอยเท้าไปจนพบว่ามันเดินเป็นเส้นตรงกลับไปทางทิศตะวันออกทิศทางของบ้านเกิด ดวงใช้เวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนในการเดินทางกลับบ้าน มันว่ายข้ามแม่น้ำสองสาย เดินลัดทุ่งนากว่า สามสิบ กิโลเมตร ในวันที่สาม มันถูกฝูงสุนัขจรจัดกัดที่ขาหลัง แต่ก็ยังเดินต่อไป เช้าวันที่แปด เด็กเลี้ยงวัวในหมู่บ้านข้างทางเห็นควายตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดูเหมือนมันจะเหนื่อยมาก เด็กคนนั้นบอกพ่อของเขา แล้วช่วยกันนำน้ำมาให้ดวงกิน แต่เมื่อพวกเขากลับไปเรียกคนช่วย ดวงได้หายไปแล้ว ยามรุ่งสางของวันที่เก้า ยายคำตื่นขึ้นมาด้วยเสียงเคาะประตูที่ผิดปกติ เมื่อเธอเปิดประตูออกไป ก็เห็นดวงยืนอยู่ด้วยขาทั้งสี่ที่เต็มไปด้วยบาดแผล มันส่งเสียงร้องเบาๆ แล้วค่อยๆล้มลง ทั้งบ้านวิ่งออกมาช่วยกันปฐมพยาบาล แต่ดวงได้หลับตาลงอย่างสงบใต้ต้นมะขามที่มันชอบนอนพัก ยายคำโอบคอของมันไว้ขณะที่น้ำตาของเธอและน้ำตาของดวงไหลรวมกันเป็นสายเดียว ครอบครัวจัดพิธีศพให้ดวงอย่างสมเกียรติ โดยฝังมันไว้ใต้ต้นมะขามใหญ่ พร้อมกับป้ายชื่อที่เขียนว่าที่นี่คือที่พักของดวง ควายผู้ซื่อสัตย์ ทุกปีในวันครบรอบการจากไปของดวง จะมีผีเสื้อสีน้ำตาลแดงตัวใหญ่มาอาศัยอยู่ที่ต้นมะขามเป็นเวลาหนึ่งวัน ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นวิญญาณของดวงที่กลับมาเยี่ยมบ้าน ส่วนดวงได้ตั้งชื่อลูกชายคนเล็กว่าน้อยดวง เพื่อเป็นเกียรติแก่เพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของเขา และทุกครั้งที่เขาพาลูกๆไปนั่งใต้ต้นมะขาม เขาจะเล่าเรื่องราวของควายตัวหนึ่งที่สอนให้เขารู้จักความหมายของคำว่ารักแท้